ดีค่ะ มาค่ะ มากินตำส้มกับปลากับต้มขาหมูค่ะ หาข้าวมากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ของหวานก่อนไหม กล้วยหอมทองทอด มานั่งเอาแดดค่ะ เอาความอุ่น แฮม กินอะไรที่สดชื่นนะคะ โฟกัสที่อาหารนะคะเนาะ แดดก็ส่อง แต่ก็เลือกที่จะนั่งตรงที่มีแดดนะคะ ขอบหน้าต่างบ้านช่าง เสื้อตัวนี้โดนกระเด็นใส่แล้วมั้ง เสื้อตัวนี้ใส่ไปเที่ยวอ่างน้ำพานนะ เกือบ 2 ปีที่ผ่านมา ขาหมูต้มขาหนึ่งกินเมื่อวานกับแฟนค่ะ กินบ่หมดค่ะ ส่วนยุ่ยๆ กระเทียมเม็ดใหญ่ค่ะ แบบนี้สิ เจาะอยู่ข้างหน้าค่ะ อดไม่ได้ที่จะมอง ถ้าเปิดคอมนะคะ ไป ส้มตำหัวผัก ใส่หัวหอมใหญ่ ถ้าอยู่เมืองไทยปอจะมักกินตำมั่วค่ะ แต่ตำมั่วที่นี่ก็ทำได้เหมือนกัน แต่มันจะขาดอยู่ส้มผักนะคะ บ่ได้มีส้มผักติดบ้านไว้ ผักดองที่ซื้อสำเร็จ กินกับพลังงานเนาะค่ะเนาะ แซ่บด้วย กินหนังหมูพร้อม กระเทียมพร้อม ไปเอาดอก <coughs> พริก เพราะแต่มันพริกเนาะค่ะ ต้นไม้ที่ป้าปลูกนั่นเนี่ย มีพริกแล้วก็กะเพรา กะเพราเนี่ยตายแล้วค่ะ พริกเนี่ย เป็นลูก เป็นดอก เป็นลูก ลูกเล็กๆค่ะเนี่ย ร่วง แดดมันพอค่ะ มื้อนี้เพิ่งมีแดด อึดแดดมาก นึกว่ามะเขือเทศ ตากฟางแดด <laughs> ชิ้นมะนาวเบ้อเริ่มเลย กินเอา กินเอา อิ่มเลยค่ะ คลิปก่อน เป็นคลิปถั่วเน่านะคะ ก่อนหน้านั้นก็ถั่วเน่า สองคลิปติดกัน คนอีสานเขาจะบ่คุ้นชินกับการกินถั่วเน่าค่ะ ผัดกระเทียม แต่ถ้ารู้จักน้ำเงี้ยวนะคะเนาะ แน่นอนก็จะมีส่วนผสมของถั่วเน่า เป็นอาหารทางภาคเหนือนะคะ อยากกินตอนวุ้นๆ จ่งท้องไว้กินของหวานค่ะ หมูแน่นมาก มีอันนี้ไว้เสริมค่ะ เอาไว้คลุกกับน้ำส้มตำที่คาบถัดไปค่ะ ให้ย่อยก่อน ตำส้มเนี่ยเป็นอย่างที่กินได้เรื่อยๆนะคะเนาะ ขาหมูกินวันที่ 2เนี่ย หมดแล้ว น้องหมาถืกเลขค่ะ น้องหมาได้กระดูก ปนเนื้อนิดหน่อย เอามาทักทายกันเนี่ยแล้วค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถือว่าเป็นคำทักทาย เป็นคลิปที่เอาไว้ทักทายกันสำหรับผู้ที่เบิ่งกันซุมื้อนะคะเนาะ ยามปานั่งกินข้าวคนเดียวนะคะ เวลาบ่ได้เฮ็ดคลิปนะ ก็คิดจะได้ว่า น่าจะมีหมู่เว้า หมู่กิน หมู่ คิดว่าเนาะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เฮาเฮ็ดคลิปมาในระยะเวลาแบบค่อนข้างนานนะคะเนาะ เฮาจะชินกับการกินข้าวแล้วต่อหน้ากล้อง บ่รู้คือกันว่าคนที่เบิ่งเนี่ย ชินกับการเบิ่งคลิปบ่ เวลากินข้าวหรือกินหยัง อาจจะเบิ่งคลิปข่าว คลิปบันเทิงหรือหยังเนาะค่ะเนาะ คลิปแนวที่เจ้าของมักนะคะ แต่ปาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า กินแล้วต้องดูอะไรสักอย่างนะคะ ถึงแม้นบ่เฮ็ดคลิป บ่กินข้าวกับกล้องนี่ก็มีแนวเบิ่ง อาจจะไปดูเพื่อนคนนั้นคนนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วกล้องปาก็ตัดไปโดยไร้วี่แวว กลับมาอีกทีก็จานส้มตำกินอิ่มแล้วก็เอาไปเก็บแล้วนะ นี่ค่ะ ลาด้วยต้นอะโวคาโดนะ ที่ปาเพาะเมล็ดนะ ถ้าอยู่เมืองไทยบ้านเฮาจะเจริญเติบโตเป็นหน่วยให้ได้เก็บกินอยู่ค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ซื้อพันธุ์แฮสนะ ฝากไว้ ฝากให้ซื้อปลูกในกระถางก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาลงดิน พื้นที่ข้างบ้านเนาะค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่นะคะ มันจะได้เก็บกินลูก 3-4 ปีก็ได้กินแล้ว ต้นมันไม่สูงนะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีพื้นที่จำกัดก็บ่เป็นตาปลูกแล้วค่ะ ต้องปลูกในพื้นที่กว้างแหน่จักหน่อย แต่ว่าต้นมันก็บ่สูงค่ะ ที่ปาเห็นภาพก็สิประมาณ เกือบ 3 เมตรนะคะ ต้นที่ปาเห็นเนี่ย ต้นสูงๆ แท้ๆ ปาบ่รู้ค่ะ บ่เห็นว่ามันสูงเท่าใดนะคะเนาะ นี่นะคะ ต้นอะโวคาโดนะคะ พันธุ์แฮสที่ปากินประจำนะคะ เริ่มมากินอะโวคาโดนะคะ ทางนี้ปาซื้อโลละ 100 ต้นๆ นะ 105 หรือ 110 บาทประมาณนะคะ เงินบาท โลละ 100 ต้นๆ นะ นี่นะคะ กำลังแง่งค่ะ แต่มันสุดท้ายมันก็จะร่วง คือบักพริกของปาที่ร่วงแล้วค่ะ เสียดายมากพริกต้นข้างหลังนะ หลายต้นเลยนะคะ แดดนะคะ แดดจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แม้แต่ต้นพืชนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บายค่ะ